ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดพิจิตร งานส่วนใหญ่ของศูนย์จะเป็นการเพาะเลี้ยงปลาเศรษฐกิจเพื่อนำจำหน่าย โดยมีนายวัฒนา ลิ้วทอง เป็นผู้อำนวยการศูนย์ การเพาะพันธุ์ปลานิลแดงแปลงเพศ ปลานิลแดงเป็นสัตว์น้ำจืดประเภทมีเกล็ด มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า โอลิโอโครมิส นิลโลติคัส ผสม โอลิโอโครมิส มอสแซมบิคัส ชื่อสามัญว่า เรดทิลาเปีย ลักษณะของปลา มีเกล็ดสีส้มปนแดง มีครีบอกและครีบท้องหนึ่งคู่ ครีบก้น ครีบหลัง และครีบหางหนึ่งครีบ การแยกเพศ เพศผู้ อวัยวะเพศจะอยู่ใกล้กับช่องทวาร จะมีลักษณะเรียวยาวยื่นออกมา เพศผู้จะมีรูเปิดสองรู คือ รูก้นและรูเปิดรวม มีตัวขนาดใหญ่และมีสีเข้มสด เพศเมีย อวัยวะเพศมีลักษณะเป็นวงกลมค่อนข้างใหญ่ เพศเมียจะมีรูเปิดสามรู คือ รูก้น รูท่อน้ำไข่ และรูปัสสาวะ มีขนาดตัวเล็กและมีสีซีด การคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ปลา โดยให้สังเกตลักษณะภายนอกดูจากอวัยวะต่างๆของปลา อวัยวะเพศสมบูรณ์เห็นได้ชัด ตัวไม่คดงอ ครีบไม่แหว่ง ตาใสไม่บอด ไม่มีแผล และอายุไม่น้อยกว่า 6 เดือน อาหารพ่อแม่พันธุ์ อาหารที่มีโปรตีน ไขมัน วิตามิน และแร่ธาตุ ช่วยเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการแก่พ่อแม่พันธุ์ เพิ่มผลผลิตและประสิทธิภาพในการผสมพันธุ์ ในการให้อาหารจะให้วันละหนึ่งครั้งในเวลาเช้า ส่วนผสมอาหารพ่อแม่พันธุ์ วิตามินซี 200 กรัม สาหร่าย 200 กรัม น้ำมันตับปลา 1 ลิตร น้ำหมักจุลินทรีย์ 200 มิลลิลิตร น้ำมะขามป้อม 200 มิลลิลิตร ผสมทั้งหมดให้เข้ากัน แล้วจึงนำไปผสมกับอาหารปลาดุก 20 กิโลกรัม คนให้เข้ากัน แล้วนำไปผึ่งให้แห้ง การเพาะพันธุ์ปลา บ่อที่ใช้ผสมพันธุ์มีความจุขนาด 50 ตัน คัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ที่มีความพร้อม 100 ตัว ตัวผู้ 30 ตัว ตัวเมีย 70 ตัว จากนั้นเราจะเคาะปากปลานิลทุกๆ 7 วัน ไข่ที่ได้จะอยู่ในระยะที่ 1 ถึงระยะที่ 4 โดยระยะที่ 1 ไข่จะมีสีเหลืองยังไม่พัฒนาของตัวอ่อน ระยะที่ 2 ไข่เริ่มพัฒนาเป็นลูกปลามีส่วนหัว ระยะที่ 3 ลูกปลาเริ่มมีส่วนหางเพิ่มเข้ามา แต่ยังไม่สามารถว่ายน้ำได้ และระยะที่ 4 ลูกปลาเริ่มว่ายน้ำได้ หลังจากการเคาะปากปลา จะทำความสะอาดไข่ด้วยด่างทับทิม แล้วนำเข้าระบบเพาะฟักลูกปลา หลังจาก 7 วันเมื่อถุงไข่แดงยุบ จึงนำลูกปลาไปเข้าระบบอนุบาลลูกปลา การอนุบาลลูกปลาแปลงเพศ การเตรียมบ่อ ระบายน้ำให้แห้ง ทำความสะอาดรอบบ่อ และหว่านปูนขาวทั่วบ่อ เพื่อกำจัดศัตรูปลาและปรับค่า pH จากนั้นเติมน้ำลงบ่อลึก 70-80 เซนติเมตร และนำกระชังลงขนาด 1x3 เมตร 1 กระชังสามารถบรรจุลูกปลาได้ประมาณ 15,000 ตัว เมื่อนำลูกปลาลงกระชังแล้ว จะเปิดน้ำสเปรย์เพื่อเพิ่มอากาศภายในบ่อ การให้อาหารลูกปลานิลแปลงเพศ จะนำอาหารสำหรับลูกปลานิลแปลงเพศ โดยการให้อาหารเป็นเวลา 5 ครั้งต่อวัน เริ่มครั้งแรกตั้งแต่ 8 โมงเช้า หลังจากนั้นทุกๆ 2 ชั่วโมง เป็นเวลา 21 วัน เมื่อปลามีขนาด 2-3 เซนติเมตร จึงจะสามารถนำขึ้นมาเตรียมจำหน่ายได้ อาหารลูกปลานิลแปลงเพศ เมื่อลูกปลาเริ่มฟักอวัยวะเพศจะยังไม่พัฒนาเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย ช่วงนี้จะเริ่มให้อาหารผสมฮอร์โมนสังเคราะห์ 17 แอลฟาเมทิลเทสโทสเตอโรน เพื่อเปลี่ยนเพศจากเพศเมียเป็นเพศผู้ ส่วนผสมการทำอาหารลูกปลาแปลงเพศ อาหารกุ้งโปรตีนไม่ต่ำกว่า 40% 10 กิโลกรัม ฮอร์โมนสังเคราะห์ 17 แอลฟาเมทิลเทสโทสเตอโรน 0.6 กรัม เอทานอล 75% 2,400 มิลลิลิตร จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง 200 มิลลิลิตร น้ำมะขามป้อม 200 มิลลิลิตร สาหร่าย 200 มิลลิลิตร ขั้นตอนการทำ นำฮอร์โมนสังเคราะห์ 17 แอลฟาเมทิลเทสโทสเตอโรน เอทานอล 75% จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำหมักมะขามป้อม และสาหร่าย ผสมในภาชนะให้เข้ากัน จากนั้นนำอาหารกุ้งเทลงในเครื่องผสมอาหาร และค่อยๆเทส่วนผสมต่างๆ ลงในเครื่องผสมอาหารให้เข้ากัน เมื่อเสร็จจึงนำไปผึ่งในที่ร่ม การตรวจเพศ ลูกปลาที่นำมาตรวจเพศจะมีอายุอย่างน้อย 1 เดือน ทำการเช็คเพศ 100 ตัว โดยค่ามาตรฐานอยู่ที่ 95% โดยเพศเมียจะต้องไม่เกิน 5 ตัว ลักษณะเพศ เพศผู้จะคล้ายเม็ดทราย เพศเมียจะคล้ายวงกลมหลายๆวง